สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมภูมิวีรพัฒน์สังประภัยครับขณะนี้ผมอยู่ที่ตำบลนาคูอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับวันนี้ได้ทำการนัดหมายกับคุณเบียร์ไว้ ในแปลงของท่านนะครับซึ่งเรามาที่ไร่ของท่านนั้นเราก็จะมา ดูผลงานของการใช้แมคโคร กับ พืชผักในสวนหรือไร่ของท่านนะครับว่าวันนี้ การใช้แมคโครนั้นมีประสบการณ์จริงเนี่ยแล้วมีความสำเร็จอย่างไรเนี่ยเรามาติดตามในเรื่องของการใช้แมคโครกันและวันนี้ สิ่งที่คุณเบียร์นะครับที่จะให้ผมมา ทดสอบหรือมาดูติดตามในผลงานของแมคโครเนี่ยที่อยู่ด้านข้างผมเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของผักกวางตุ้งซึ่งเป็นผักที่มีอายุสั้นนะครับ ประมาณสามสิบวันก็สามารถที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตนั้นส่งให้กับตลาดได้ซึ่งจะเป็นพืชที่ไวเร็วนะฮะได้เงินเร็วหมุนเงินเร็วให้กับพี่น้องเกษตรกรซึ่งเดี๋ยวเราจะไปสอบถามในรายละเอียดกันกับคุณเบียร์นะครับ อันนี้มันสลดหน่อยไหม
ใช่
โดนแดดไง
ไม่ได้
กวางตุ้งเช้าสดใส เช้าสดใสกลางวัน กลางวันเหี่ยวหน่อยนึง
นี่เรา ไม่เปลี่ยนเลยครับ
อืม แต่พอมันไปเจอนี่ไง
แย่
เจอแดดเจอลมเข้า ครับเจอแดดเจอลมเข้า อันนี้ปลูกไว้เยอะไหมเนี่ย ไร่นึงได้ไหม
ประมาณนั้น
ประมาณไร่เนี่ยเพราะมันร่องมันยาวนะ
สองร่องไม่ร่องว่า
ใช่ ไอ้ตัดกันช่วงบ่ายสองเลยนะ โอ้ยบ่ายสามสิ
ปกติตัดตีห้า
ปกติตัดตีห้า กวางตุ้งนี่นะ เพราะว่าต้นมันจะต้นมันจะสดใช่ไหม
ใช่เอาตัดส่งตลาดตอนนี้
อ๋อ
ส่งตอนนี้
มันก็
เช้า
มันก็เลยกลายว่าต้องตัดเช้าเช้ามืดเอ่อตีห้า
ใช่
ตัดเย็นเหี่ยวต้องเอาสดๆหน่อยนะ
ตัดเย็น
อันนี้ใช้ใช้ใช้อะไรฉีดตัวนี้
นี่ผมไม่ใช้ ที่สองตัวสองสี่เที่ยว
เหรอตัวซองตัวซองชุดซองฉีดไปเที่ยวเลย แล้วตัวซูเปอร์เมดใส่ไปไหม
ไม่ใช่ใช่ใช่
ซูเปอร์เมดใส่ตอนตอนไหนตอนปลูกทีแรก
ใช่เริ่มแรก
อ๋อซูเปอร์เมดนี่ปลูกตอนทีแรก ตอนเริ่มแรกนี่ต้องปูด้วยซูเปอร์เมดก่อนเลย เสร็จสับแล้วก็พอเริ่มเร่งโตนี่ก็ชุดซอง
ที่สองเที่ยว
เที่ยวหนึ่ง
ที่ไปเที่ยวเลย
อืมเที่ยวหนึ่งนี่นะขนาดนี้เลยนะ แล้วแล้วปุ๋ยเคมีอ่ะ
ปุ๋ยเคมีผมใช้
ใส่ไหม
ใช้ ห้าเจ็ด
ยี่ห้าเจ็ดเจ็ด สองเที่ยว โชยๆไป
เราเราแรกก่อนก่อนเราแรกประมาณสักสิบวันแล้วโอ้
โรยๆ
พอ ยี่สิบ
ยี่สิบวันใส่เที่ยวหนึ่ง
เพราะอายุมันแค่สามสิบวัน
สามสิบวันเองผักพวกนี้นะอ๋อ
ต้องฝากพี่บาทได้
อ๋อมันก็เลยกลายเป็นว่า
ไอ้พวกภาคอายุสั้น
เร็วอายุสั้นเร็ว
ใช่
ได้เงินหมุนเวียนไว
แต่คือพวกแมลงศัตรูพืชเยอะหน่อย
เร็ว แล้วแมลงศัตรูพืชก็คือพวกอะไรหนอนกินใบ
พวกด้วงหลักผักแล้วก็หนอนใหญ่หนอนเขียว
หนอนเขียว มีหนอนใยด้วยเหรอ หนอนใยผักอะนะ
เออเป็นพวกผักน้ำมันตุ้งหมดเลย
อ๋อ พวกนี้มามันก็จะกินพวกใบใช่ไหม
กินกินไป
กินใบ กินใบกินใบยอดเนี่ยนะ อันนี้เราต้องใช้เคมีช่วยไหม
ได้ครับ
ต้องมีบ้างนะ
น้อยที่เขาเรานี่เราก็เราก็ส่งมาทางเรา เพราะอย่างเมื่อวานผมก็ส่ง
อ่า
ส่งไปแล้วร้อยหนึ่ง
อย่างน้อยอย่างน้อย
ประมาณ
อ่าคือฉีดไปแล้วประมาณหนึ่งอาทิตย์ไปแล้ว
ประมาณ แล้วถึงก็ส่งสารถึงจะส่งมาได้
ถึงจะผักได้เพราะเราส่งโลตัสอยู่แล้ว
ใช่
อ๋อมันก็เขาเลยจะควบคุมเรื่องตัวนี้เคมีด้วย
ภาคนี้นะครับ
อันนี้ก็คืออีกหนึ่งผัก ที่เราปลูกในแปลงของคุณเบียร์นะครับ ที่อำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ก็จะเป็นเรื่องของการปลูกกวางตุ้ง ก็เนื้อที่อยู่ประมาณก็สองร่องนี่ก็ประมาณหนึ่งไร่พอดีพอดี นะครับ เป็นการ เก็บพืช อายุสั้น นะครับสามสิบวันก็สามารถที่จะทำการ เก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้วทีนี้เรามาเก็บในช่วงของ เวลาสายๆอย่างบ่ายสามอย่างเงี้ยผักก็จะเริ่มสลดแล้วเพราะว่าอากาศร้อนแดดร้อนลมแรง ก็จะไม่ค่อยได้เก็บในช่วงเวลานี้ส่วนใหญ่ก็จะไปเก็บในช่วงของตีห้า นะครับเราส่งตลาดเช้าก็คือประมาณสัก อ่าตีห้ากว่าๆก็หกโมงนี่ต้องรีบไปตลาดกันแล้ว คือสิ่งเหล่านี้ก็คือเป็นเรื่องของการ บริหารจัดการนะครับโดยใช้ต้นทุนต่ำๆแล้วก็ใช้เงินหมุนเวียนเข้าสู่ในไร่ให้มันไวขึ้นก็จะต้องใช้ผักประเภทอายุสั้น เช่นกวางตุ้งคะน้าอะไรแบบนี้นะครับ ก็ดี เอาทุกอย่างเลยนะพ่อค้าคนนี้เอาทุกอย่างมาเพิกมีขายหมดครับ
ช่วงท้ายรายการนี้ผมภูมิวีรพัฒน์สังประภัยขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามในผลงานของ MAX4 และรายการของ MAX4 ผมภูมิวีรพัฒน์สังประภัยในช่วงของการทำเรื่องของผักกวางตุ้งซึ่งเป็นผักอายุสั้น ใช้เวลาประมาณสามสิบวันก็เก็บเกี่ยวผลผลิตขายได้ซึ่ง ขอให้ทุกท่านติดติดตามผลงานของผมภูมิวีรพัฒน์กันไปเรื่อยๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องการใช้ MAX4 ในไร่นาสวนต่างๆนะครับ และได้ติดตามผลงานของผมภูมิวีรพัฒน์สังวภัยในช่อง YouTube นี้กันตลอดไปนะครับ โอกาสหน้าคงจะได้ทำผลงานดีๆในเรื่องของการใช้ MAX4 มาให้กับทุกท่านอีกนะครับขอให้ทุกท่านจงประสบความสำเร็จครับสวัสดีครับ